ไม่แพ้
แล้วโกนะกัดตายเลยอะ
เดียนาไม่แพ้แปลก
โอ้ ตะขาบกัดนี้นะว่านหางจระเข้แปะเลย
อันนี้
เอาสั้นสักหน่อยก็ดีอะ
ได้เดี๋ยวเราซอย
อืม
อันนี้ผมก็ มีเชื้ออยู่แล้วดัดไปปีที่แล้วเดี๋ยววันนี้จะเอาหลอดใหญ่หน่อยนะ
อืมอืม
เอาหลอดใหญ่หน่อยแล้วก็ผมมันดูแห้งๆเดี๋ยวเราจะใส่ตัวเบอร์3ของเรานี้นะกันผมเสียนะ ก่อนดัด หนาวด้วยไง ตัวยาไม่ออก เดี๋ยวเราก็ใส่หน่อย โอ้ยคัน ต่อย จืดเลยว่าเอ้ยหยิบเสื้อทำไมต่อยจืดเลย จะดีไม่เป็นไร แล้วเราก็ซอยปลายเอาหน่อยไม่ต้องเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะดัดเลยมันจะสั้นเกินเนาะ
อืมอืม
เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วเราก็มานั่นอีกทีนึงผมจะได้เป็นไอ้นี่ ไม่ฝอย เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลอนกันนะคะ
ดัดที่นี่นะไม่ได้ไปดัดที่ไหนอื่นเลย
ดีแล้ว <laughs> ทำเล็บได้เปล่า
มันทำโอ้โหตัดเองปุ๊ดหมดเลยนะมันหักนะ
นี่เราก็จะมาซอยกันเนาะซอยฟาร่าเล็มนิดๆพอเพราะว่าเดี๋ยวตอนพอเราดัดเสร็จแล้วเราก็ มาซอยทีนึงรอนมันจะได้ยังอยู่นะ นี่เราก็จะมาซอยเอานิด
ก็ไอ้ ลูกกัญญาเขาชอบล่านที่ทำงานอบต
อ๋อ
เขาเซลมันเมื่อวานยังเซลเลย
เหรอ
ยาย หนูไม่ชอบ
เราก็ดัดนะเราจะใช้แกนใหญ่ เราจะใช้แกนใหญ่นี่เลย ม้วนน้อย แต่ลอนออกมาดีเพราะผมฝอยนะเราจะทำให้ดูลอนใหญ่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ป้ายอย่างนี้ใช่ไหมโอเค ปกติกี่ชั่วโมงนะวันนั้นเราดัดกันเนี่ย
โอ๊ยไม่รู้ตอนนั้นกี่ชั่วโมงไม่รู้เนี่ย
เราเป็นผมที่หยิกง่ายใช่ไหมล่ะ
อ่า
โอเค เราเปลี่ยนลอนใหม่มันลอนนี่เกินเราก็ทำให้แบบ มันฝอยไงผมเราเส้นเล็กอยู่แล้ว นี่เราก็จะมาม้วนกันนะคะดู วิวมีคนโทรเข้ามาเร็วๆมีคนโทรมา ปิดก่อนปิดก็ เสร็จแล้วนะคะด้านนี้ เราจะใช้ลอนใหญ่หมดเลยคือจะเปลี่ยนลอนให้คุณพี่เลย วันนี้ช่างยังไม่สำเร็จเลยเพราะว่า ลูกค้ามาเช้า <laughs> ใกล้สงกรานต์ก็ต้องเงียตื่นแต่เช้า
อืม
เพราะว่าได้วันหยุดก็ได้นี่หน่อยได้พักหน่อย
อืม
ลูกปิดเทอมไม่งั้นหมูตื่นแต่ดึกแต่ดื่นเลยรุ่นเราต้องพักผ่อนบ้างนะ
อืม
อันนี้เราก็ม้วนนี้นะฮะ อันนี้เราก็ม้วนรอนใหญ่ให้ลมมันใหญ่ไว้ก่อน คลายหลอดนี่แล้วก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาหยอดน้ำยากันดัดเท่าไหร่ดี
200
200นะ ดัด200นะลูกค้าเวลาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาห่อแล้วก็ดัด เราก็จะมาหยอดน้ำยากันปกตินะ ค่อยๆหยอดไปเลยค่ะ หยอดเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้เลย น่าจะสัก2 ชั่วโมงหลอดใหญ่เนาะ
อืม
ทำถมเถไปเดี๋ยวยายนาก็คงจะไปวันนี้ นี้เรามาดูดัดกันบ้าง มีแต่ยืดมีแต่ทำสีวันนี้ก็คงจะทำสีเยอะ
อืม
ทำเหมือนช่างเนี่ยไฮไลท์สนใจก็มานะคะไม่แพง การดัดเราไม่จำเป็นต้องเอาหลอดเล็กกันตลอดนะเราหลอดใหญ่เนี่ยแต่ม้วนน้อยนะ
อืม
แล้วก็ชับรอนออกมาสวยนะคะผมไม่ฝอยด้วยนะคะ เอาหูป่ะ เอาเอง นี่ก็ดัดกัน200นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ ห่อไปนะคะ อุ้ยอีห่านี่ต่อยเจ็บ
อืม หายากนะ
แต่ไม่แพ้แต่ว่าคันนูนแล้วเนี่ย
เออ
เป็นคนไม่แพ้
อืม
ผึ้งก็ไม่แพ้ต่อก็ไม่แพ้
อืม
ไอ้นี่ก็ไม่แพ้ตะขาบ
เออ
ดีแท้
บางคนแผลโอ้โหตะขาบนะ
โอ้นี่ไม่แพ้หรอก แตนเข้าไปต่อยในกระโปรง
อืม
ไปถากหญ้าโหนึกว่ากูหมดเลย ค่อมหลังมัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู
ดี ดีไปต้อยหลัง
กันก่อนนะสีผมจ้านะคะสนใจก็มาได้นะคะเนี่ยไฮไลท์ว่า
ไปแล้วเขากักตัวนะ
เหรอ เดี๋ยวเรามา
หลายจังหวัดแล้วที่เขาไปออก
โอ้เรามาแกะดูก่อนสวยค่ะเห็นไหมคะเราเปลี่ยนรอนใหม่เนี่ย
ตัว
โอ้ย ไอเดียในเสียงดัง โอเค อันนี้เราแก้รอนใหม่จากผมฝอยนะเราเป็นเอารอนใหญ่นะออกมาสวยแล้วแต่ม้วนน้อยนะคะน้องดูแล้วนะทุกคนนะคะนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็เรามาหยอดน้ำยาเราม้วนเหมือนเดิมนะคะเขาว่าจะเป็นผมฝอยนะดัดมาฝอยนี้เรามาแก้ใหม่ทั้งงวดที่แล้วเราเอาหลอดกลางงวดนี้เราเอาหลอดใหญ่เลยพอหลอดใหญ่เราม้วนน้อยแล้วมันกระชับออกมาเปลี่ยนรอนให้ป้าใหม่เป็นสวยจากผมเป็นฝอยนะเราก็แก้ได้หลอดใหญ่แล้วผมมันจะมีรอนสวยขึ้นไม่เป็นฝอยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาโกกน้ำยาแล้วก็ทิ้งไว้อีก20 นาทีเราก็ล้างเดี๋ยวมาเช็ดดูกันต่อนะคะเวลาเราหยอดเราก็ไม่ต้องล้างออกนะคะเราหยอดน้ำยาไปได้เลย เพราะสูตรของเรานะ เราไม่ต้องล้างแล้วหลอดออกมานี่สวยไม่ต้องกลัว ไม่เคยผิดหวัง นี่ขี่รถมาเองเหรอ
อืม
เก่งนะเนี่ย ยังคิดถึง
ไปทั่วไป
ไปทั่วไปนะ
เป็นเดียว
อันนี้เราก็แบบพอเรานั่นเสร็จเราใส่ทรีทเมนต์น่ะบำรุงให้สารพัดอะลูกค้า
ไปไม่ได้
เราก็ราคาเดิมๆร้านยาใจคนจนสนใจก็มานะคะนี่ก็ดัดไปแค่200เองนะคะ ไม่แพงค่ะอันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะเราจะมาแกะกันแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูหลอดเราแก้จากผมฝอยนะให้กลายเป็นผมมีลอนแล้วก็ไม่เป็นฝอยนะคะ เราแก้ได้ หลอดใหญ่ไม่ใช่ไม่หยิกนะเราม้วนน้อยมันก็หยิกสวยแล้วเวลานั้นเราก็กระชับรอนเนี้ยดึงตะแคงแน่นนิดนึง ออกมาสวยสิ เห็นไหมคะ แก้รอนได้ มันจะไม่ได้กอดจนเกินใช่อย่างนั้นฝอย เห็นแล้ว <laughs> สงสาร <laughs> เราแก้ปัญหาได้เนี่ยหลอดสวยด้วยไหมคะเนี่ยสวยมากๆ จากฝอยๆเราก็ทำให้มันมีลอนสวยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะ แก้ปัญหาได้ พอผมเส้นน้อยอ่ะ ถ้าเราไปใช้แกนเล็กก็ยิ่งเล็กกันใหญ่ ฝอยกันใหญ่เราไม่เอาเราใช้แกนใหญ่แล้วม้วนน้อย ออกมาลอนสวย หยิกแต่หยิกมีลอน เห็นไหมคะ สวยนะคะ อันนี้อายุยืนอยู่ไปเถอะ
อืม
อยู่ที่เราการกินของเราที่น่าจะกินผัก ชอบกินผักมากอะทุกมื้ออะทุกมื้ออะเห็นมันรอนดีไหม สวย อีตรงนี้มันเหมือนสั้นเราก็เลยใช้หลอดกลางให้มันกระชับหน่อยเพราะข้างบนมันสั้นมันดูเหมือนจะ นี่เห็นป่ะหลอด สวย นี่เดี๋ยวเราก็ไปล้างน้ำเปล่า ใส่ครีมนวดให้เกลี้ยงแล้วเราก็ ใส่ซิลกี้เราไม่ต้องใส่น้ำมันเราเอาซิลกี้อ่ะอ่อนๆไม่งั้นก็ตัวบำรุงผมแล้วก็บีบ เดี๋ยวจะบอกวิธีให้การดูแล ออกจากห้องน้ำก็อย่าไปขยี้มัน ค่อยๆ ใช้หวีก็ได้ถ้าเกิดไม่ถนัดในการที่ว่าจะอย่างช่างนะ ใช้หวีลอนใหญ่ๆอ่ะหวีถี่ๆห่างๆอ่ะพอนั่นเสร็จแล้วเราหวีเสร็จแล้วเราก็บีบ ไม่งั้นเราก็มาจับเป็นลอนเนี่ยทำแหวกเนี่ยแหวกทีละแค่เนี้ยแล้วก็บีบแล้วลอนมาสวย อันนี้เราดัดปล่อยเราไม่ได้ดัดใดบางดัดแล้วใดไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
ผมมันก็ฝอยนะป้าเนาะ
อืม แต่แถวบ้านเขาทำไมเขาใดไม่รู้
เป็น
แล้วไปดัดทำไม
แล้วดัดทำไมไม่ว่าแล้วมันกลายเป็นฝอยไงเวลานั่นเสร็จอันนี้สวยนะคะเดี๋ยวเราไปล้างกันก่อนนะคะ
เออ ไป ไปดัดแล้วก็ไปทำแบบไหน
หลอดดีมากๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออฉันก็ว่าเข้าไอเนี้ยขึ้นหมด
หมดแล้วเรายังไม่เป็นก็คือเราไม่ได้มีเรื่องอะไรเครียดไง
เออ อืมไม่มี เออ
เราสบายใจของเรา
คือสบาย
เนี่ยเราเวลาอยู่บ้านนะป้านะ
อืม
อยู่บ้านก็ไอ้นี่เลยเรียกคุณพี่ก็ได้เนี่ย
อืม
<laughs> เนี่ยอยู่บ้านก็หวีอย่างนี้เลย
เออ
แล้วพอนั่นเสร็จแล้วก็มาทำเป็นร่องเนี้ยเนี่ย
เออ
ทำเป็นร่องร่องร่องแล้วก็ใส่ซิลกี้หรืออาหารผมก็ได้
อืม
เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ น้ำมันจนเหนียว
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้ดูแลง่ายๆแต่ว่าออกจากห้องน้ำมาอย่าไปขยี้มันนั่นแหละ
อืม
เราก็ใส่เป็นอาหารผมก็ได้นะ
ก็เลย
นี่ตัวนี้ดีกันผมเสียด้วย นี่
ไม่ใช่
เนี่ยบีบมาเลย
เมื่อคืนบอกกับผมนะโอ้จะไปดัดผมเอาไปให้เรา500 500เลยเมื่อเช้าย่องไปซื้อเสื้อสองตัว
ก็ใช่ซื้อความสุขเหมือนยายนานี่แหละยายนาก็ซื้อความสุข
เออ จริงอ่ะชอบจริงๆ
อัน
ก็
นี้จะ ดูดแห้งๆหน่อยหรือว่า
อันนี้แหละ
เอาอย่างเงี้ยเราให้เป็นหลอดเองสวยเนาะ
เออเถอะ อืม
เพราะว่าเราเช็ดหมาเดี๋ยวดูนะอย่าเพิ่งให้เป็นนางแบบเลย
ก็จะ
สวยไหมครับเราบีบ เนี่ยให้ลอนสวยจากลอนฝอยๆสวยเลย
อืม
เป็นพวงเนี่ย ดูผมเยอะด้วย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะแถวนี้ก็ไม่อะไรมากมายค่ะดัดปล่อยค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาทิ้งนานปีก็เจอกันน่าจะเจอกันครั้งเดียว <laughs>
ก็มาไงล่ะเราไม่ค่อยได้ไปไหนก็เลินเนอะเราเออวันนี้ออกงานก็ไป
ใช่ เนี่ยสวยฮะลอนดีใช่ไหมป้าเนี่ย
เอามองให้มันสวยกันหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวก่อนขอบคุณนะ
อืม
อันนี้ก็สวยได้ใจแล้วก็สวยฮะ
เออ เออเออเออ
จากผมที่เป็นฝอยๆนะเราทำให้มีลอนสวย เราก็รู้จักดัดแปลงให้มัน ใช้หลอดใหญ่อันนี้เราไม่
เนี่ยเออพอแห้งนะพอสวยนะ
โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
นั่นน้ำขานะดู
โอเคบ๊ายบาย
อืม
สวยแล้วค่ะ200ก็สวยได้นะคะมากันนะคะ
เออเออ
ใส่สารพัดมีติดมงทิดเม้นใส่ไม่ได้ใช้ครีมนวดแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย
เออโฆษณา
กันผมเสีย เราใส่อาหารผมไม่ได้อะไรมากสวยแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสนใจก็